สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่29 camp นะครับที่เมืองกาญ มาตั้งแคมป์กันครับ ริมแม่น้ำแคว พอดีทางเขื่อนเขาจะปล่อยน้ำมาพอดีช่วงเที่ยงๆนะฮะปกตินี่ตรงนี้จะเห็น พื้นดิน เป็นเกาะทรายเดินข้ามไปได้เลยนะครับแต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยพอดีน้ำเขาจะปล่อยมาจากเขื่อนพอดีเดี๋ยวมันจะเต็มตั้งแต่ตรงเนี้ยไปจนถึงตลิ่งตรงนู้นเลย ข้อดีของตอนที่น้ำกำลังมานะครับมันเอาลมมาด้วย มันทำให้กางเต็นท์ แบบมีลมพัดเย็นๆนะครับ ใช้ได้ครับที่นี่29 camp ครับ29 camp นะครับมีเครื่องอำนวยความสะดวกสบายเยอะแยะไปหมดนะครับ อาหารก็ถ้าใครไม่อยากทำก็สั่งได้ตลอดเลยนะครับ ราคาไม่แพงอร่อยด้วยเดี๋ยวจะพาไปชมโซนที่เขากางเต็นท์กันนะครับที่ว่า work ของที่นี่นะครับ29 camp โซนแรกเลยนะครับ โซนตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเนินสวัสดนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยต้องมาเช้าหน่อยนะครับถึงจะได้โซนนี้ โซนนี้นี่ ดีจริงๆครับดูเป็นส่วนตัวครับ เงียบๆตื่นมาตอนเช้าเห็นแม่น้ำชิวๆเลยครับเนี่ย มีจุดต่อไฟให้ด้วยนะครับตรงโซนเนินสวัสดนี้ ต่อไปจะเป็นโซนที่อยู่ด้านหน้า บ้านพักของเจ้าของนะครับ จริงๆก็เป็นโซนใกล้ๆกันนะครับแต่ที่ผมถามเขาคือแบ่งเป็นตรงนี้ครับเรียกว่าโซนต้นหมากตรงนี้จะเย็นทั้งวันนะครับถ้าใครมาอยากได้โซนนี้ก็ ต้องมาเช้านิดนึงนะครับ ถึงจะได้นะฮะแล้วต่อไปจะเป็นโซนต้นไผ่ครับติดกับโซนต้นหมาก โซนตรงนี้นี่ผมว่าเงียบส่วนตัวดีนะครับ ตรงนู้นเป็นเนินสวัสดที่ผมพาไปดูมาเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งเป็น โซนลานกว้างนะครับเจ้าของเขาเรียกว่าโซนข้างวัด เป็นลานกว้างๆเลยครับอยู่ในพื้นที่ของเขานี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูสถานที่ บริเวณที่เขากางเต็นท์กันครับวันนี้ คนเยอะ วันนี้เต็นท์สวยๆเยอะเลยครับ ส่วนมากโคแมนทั้งนั้น วันนี้ที่ผมมาโชคดีนะครับมาที่น้าแฉ เขามาจัดทริปอบรม การ กางแคมปิ้งนะครับ วันนี้ที่นี่ รองรับเต็นท์ได้เยอะเหมือนกันวันนี้ที่ผมเห็นนี่ประมาณ เกิน30หลังนะ กว้างมากครับ โซนลานกว้างครับถ้ามาเช้าๆหน่อยก็จะได้ใต้ร่มไม้แบบนี้นะครับผม นี่ครับโซนริมน้ำฮะ ชิวๆเลยครับตรงบริเวณลานกว้าง มีจุดต่อไฟเกือบทุกที่ครับอันนี้สุดลานกว้างแล้ว ยังมีจุดต่อไฟอยู่เลยครับนี่ ดูอันนี้ครับชิลมาก ชอบมากเลยครับอันนี้ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ8 โมงทริปนี้เราไม่ได้ทำกับข้าวครับพอดีที่นี่เขามีร้านอาหารนะเน้นสบาย เดี๋ยวเราลองไปสั่งอาหารตามสั่งกินกันดูนะครับ ที่นี่เมื่อวานกินไปแล้วติดใจ กะเพราข้าวผัดแบบแห้งๆนะฮะไปดูกันฮะ ผัดเผ็ดหมูป่า เดี๋ยวมันลองดูกันดิว่าอร่อยไหม อร่อยฮะ หมูป่าแบบหนึบมาก รสชาติเผ็ดได้ใจ สะใจครับข้าวก็นุ่ม เดี๋ยวลองกะเพรา หมูสับ ผัดแบบแห้งๆครับ อันนี้ผมราดน้ำพริกน้ำปลามาแล้ว ชอบกะเพราที่ใส่แบบพริกแบบนี้ อร่อย อร่อยทั้งสองจานเลย มีไข่ดาว50 <coughs> กลับมากินผัดเผ็ดหมูป่าเราดีกว่า แซ่บโดนใจถ้ามาก็ ถ้าไม่อยากทำอาหารก็สั่งนะครับอาหารตามสั่งที่นี่อร่อยทุกอย่าง confirm เป็นรสชาติที่ตามหามานานครับผัดเผ็ดหมูป่ารสชาตินี้